เรื่องราวของสาวออฟฟิศจากที่นางนะยืนอ่านนิยายอยู่ดีๆ แล้วดันทะลุมิติ เข้าไปเป็นตัวละครในนิยายที่นางอ่าน และพอนางเข้าไปเนี่ยนางรู้เลยนะว่านางต้องตุยเย่ตามบทเพราะตัวละครที่นางเข้ามาสิงร่างเนี่ยนะบอกเลยว่าเป็นตัวละครที่บทนะไม่เกิน สามร้อย ตัวอักษรด้วยซ้ำแถมยังตุยเย่แบบอนาถจ้ะ
สามร้อยต้องสองนี่เหรอโอ้โห
อืม บทน้อยมากนางนะก็เลยเข้าหาฮ่องเต้ที่เป็นทรราชจ้ะ เพราะว่านางคิดว่าอีฮ่องเต้ทรราชเนี่ยเป็นตัวร้ายเหมือนกันย่อมเข้าใจกัน ทีนี้ใช่ไหมพอนางเข้าไปหาฮ่องเต้อีฮ่องเต้อ่ะมันดันหลุดพูดคำบางอย่างออกมา นางก็เลยทดสอบอีฮ่องเต้นี่จ้ะด้วยการพูดว่า how are you ฮ่องเต้เลยตอบกลับมาว่า I'm fine ทีนี้นางเอกเลยรู้เลย เฮ้ยฮ่องเต้แกมาจากโลกปัจจุบันเหมือนกันแต่ลืมติดตามหมิวฮูหยินแล้วมาลุ้นกันว่าเรื่องหน้าจะเป็นเรื่องอะไร ทีนี้ใช่ไหมทั้งสองคนอ่ะก็เลยมานั่งปรับทุกข์แล้วก็คุยกันจ้ะเพราะว่าอีฮ่องเต้มันต้องตุยไงนางจะต้องการเปลี่ยนบทแล้วก็เปลี่ยนชะตากรรมในนี้ทีนี้ใช่ไหมทั้งสองคนก็เริ่มสงสัยแล้วเฮ้ยมีคนอื่นข้ามมิติมาเหมือนพวกเขาหรือเปล่า
เฮ้ยอย่างนี้มันเริ่มน่าสนใจนะ
อืม ซึ่งคนนั้นนะคือใครรู้ไหมคือนางเอกในนิยายของเรื่องนี้ และยายตวนอ๋อง ที่พวกเขานะดูเป็นคนดี ดูเป็นคนใสๆแต่ว่ามันก็มีบางอย่างซ่อนอยู่เว้ยทีนี้ใช่ไหมมันก็เลยเป็นการชิงไหวชิงพริบของทั้งสองทีม ซึ่งบอกไว้ว่าสนุกตลกแล้วก็ฮามากทะลุมิติตะลุยวังหลวง หวังชูรันและเฉิงเหล่ยใครที่ถามว่าหมิวจิบชาอะไรในทุกคลิปชาหมิวฮูหยิน